โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานอีกหนึ่งผลงานนะครับ วันนี้ขอเอาใจสายสปอร์ตกันแล้วกันนะ สายสปอร์ตคืออะไรนะครับ ก็คือกลุ่มชาว Forza ที่ไม่ชอบติดกล่องท้ายครับเพื่อนๆครับ แต่มีความจำเป็นมากๆที่จะต้องติดเบาะพิงหรือที่พิงหลังนะครับ แล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องใส่สัมภาระเวลาออกเดินทางต่างจังหวัดนั่นเอง นี่ครับ ชุดนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยครับเพื่อนครับ มาดูใกล้ๆกันเลยทีเดียวนะครับกล่องข้างชุดนี้เป็นกล่องข้าง Kappa K22N นะครับ ความจุข้างละ 22 ลิตรครับเพื่อนครับ เป็นทรงเหลี่ยมนะครับ ดูดีไซน์สปอร์ตแบบนี้เลย ที่สำคัญก็คือนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเราติดที่พิงหลัง Kappa Italy นะครับไปให้ด้วยนะครับ ที่พิงหลัง Kappa Italy เอาไว้สำหรับคนซ้อนได้นั่งพิงอย่างสบายๆนะครับ ตัวนี้เป็นยางนะครับ แล้วก็ความแข็งแรงของเขาเป็นเหล็กทั้งชิ้นขึ้นรูป แล้วก็ฉีดตัวยางนี้ขึ้นรูปไป อย่างที่เมื่อวานเราได้ทำคลิปกันไปนั่นเองครับเพื่อน นี่เลยตอบโจทย์เลยนะครับ ดูแต่ละมิติครับ ถ้าเราดูมิติตัวนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าเนี่ยฮะอันนี้ผมยืนตรงเลยนะครับ เอาว่าประมาณ1ฝ่ามือก็แล้วกันเผื่อๆนะครับเผื่อๆ1ฝ่ามือสำหรับชุดข้างนี่ครับเอาใจสายสปอร์ตนะครับ อยากติดกล่องข้างออกเดินทางแต่ไม่ชอบติดกล่องท้าย ส่วนตัวผมชอบมากแล้วก็ถือว่าลงตัวนะครับ ตอบโจทย์สายสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับผม โอเค สนนราคาชุดนี้นะครับ เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้โพสต์เช่นเดิมนะครับ ว่าครบชุดมีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของชุดข้าง แล้วก็ที่พิงหลัง ส่วน accessory อื่นๆเนี่ยมีข้อสงสัยอะไรอยากได้ชิ้นไหนสอบถามกันมาได้ครับผม โอเค มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีนึง ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ